สวัสดีค่ะ มาอัปเดตพอร์ตหุ้นกันจ้า วันนี้ก็วันที่ 30 มกราคม 2567 ตัวที่เราซื้อเพิ่มไปก็คือ ptt ซื้อไป 100 หน่วย แล้วก็ tisco ซื้อไป 20 หน่วย ptt ซื้อไปที่ 34.25 tisco ซื้อไปที่ 98.75 เสียไปวันนี้ก็ 5,409 บาท เหลือติดในบัญชี 422 บาท มาดูพอร์ตรวมกัน มี lh อยู่ 200 หุ้น ptt อยู่ 600 หุ้น tisco อยู่ 240 หุ้น ตอนนี้ก็บวกอยู่ 2 ตัว มี lh สีแดงอยู่ตัวเดียว เป็น total รวมบวกอยู่ 2.89 บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่